โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกัน ซึ่งเว็บที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์แนวคลิกโฆษณานะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับมีชื่อว่า GOOGLE LEAP นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันบนมือถือได้นะครับ ใครที่สนใจสามารถลองสมัครแล้วก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ การถอนเงินเนี่ยจะเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนะครับผม ก็สำหรับลิงก์สมัครเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็การสมัครสมาชิกเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แค่เรากรอกอีเมล เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบแค่นั้นนะครับ แล้วก็ทำการกดลงทะเบียนเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆลงทะเบียนเสร็จนะครับ เพื่อนๆต้องมากดดาวน์โหลด Leap ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปติดตั้งบนเครื่องนะครับ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นบนเว็บได้นะครับ จะต้องดาวน์โหลดมาบนเครื่องเท่านั้นเนาะ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้ง แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาเสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ คือให้เราเนี่ยทำการกดตรงนี้นะครับ ที่รูปมือมันชี้เนาะ แต่นะครับ ตอนนี้ผมกดเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้อยู่ ของเพื่อนๆก็อาจจะขึ้นแบบเดียวกับผมนะครับ ก็คือต้องอนุญาตสิทธิ์ให้ Google AdSense ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถดำเนินการได้เนาะ โดยวิธีการทำยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกดไปที่บนซ้ายตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่จะเห็นคำว่า AdSense Code นะครับ กดเข้ามาเลยเนาะ โอเค นี่นะครับ ค่อยๆทำตามผมนะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบ AdSense ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งเนาะ ก็ให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราใช้ในการสมัครสมาชิกนะครับ ก็หลังจากที่เราล็อกอินอีเมลของเราเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยเนาะ ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเนาะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกนี่นะครับ เป็นอีเมลที่เราใช้ในการล็อกอินเข้ามานะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงเว็บไซต์ตรงนี้ก็ติ๊กว่ายังไม่มีเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กตามผมได้เลยนะ ประเทศตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมหาประเทศไทยสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ หลังจากเราเลือกประเทศไทยเสร็จนะเลื่อนลงมาข้างล่าง ติ๊กตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็กดเริ่มต้นใช้งาน AdSense แบบนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็มันจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เราทำการกดใบอนุญาตนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ นี่เราลองย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นแบบนี้ถือว่าสำเร็จละ ทีนี้เราสามารถที่จะมาเริ่มทำเงินได้เลยนะครับ เพียงแค่กดไอ้ตรงที่มันเป็น 0% ตรงนี้ นะครับ ก็มันจะขึ้นแบบนี้เนาะเราก็จะต้องรอตรวจสอบนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงเนาะหลังจากที่ทางแอดมินนะครับเขาตรวจสอบเสร็จเนี่ยเราก็สามารถมากดตรงนี้เพื่อเริ่มทำเงินได้ ซึ่งสำหรับเว็บนี้นะครับ มันจะเป็นเว็บสายลงทุนเนาะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ลองกดเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะ ที่มันเขียนว่าเพิ่มเว็บไซต์นะครับนี่ มันก็จะมีเป็นขึ้นมาแบบนี้เนาะโดยที่เว็บไซต์ที่เขาเปิดให้ลงทุนเนี่ยมีอยู่แค่อันเดียวนะครับนี่ ก็คือต้องใช้เงินลงทุน 5,000 บาท สามารถได้รับรายได้ต่อวันประมาณ 50-120 บาท จะเป็นแบบสุ่มจำนวนนะครับ ก็คืออยู่ในขอบเขต 50-120 เนาะก็การลงทุนเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับ อยู่ยาวๆ 1 ปีเลยนะครับนี่ 5,000 บาทเนาะก็สำหรับบัญชีเลเวล 1 สามารถผูกได้แค่ 5 เว็บไซต์เท่านั้นนะครับนี่ก็ถ้าสมมติว่าเราจะลงทุนเนาะเราก็เลือกแบบเนี้ยเราก็กดซื้อแบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้า QR code แบบนี้ ให้เราแคปไปสแกนนะครับในแอปของเรานะครับ เงินมันก็จะเข้ามาในนี้ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนสำเร็จนะครับ ซึ่งการถอนเงินเว็บไซต์เว็บนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนะครับนี่ผมจะถอนให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมมียอดอยู่ 1,000 บาทเนาะ ผมก็จะกดถอนแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยละนะครับ ก็บันทึกการถอนนะ เนี่ยผมเคยทำการถอนไป 2 ครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะก็ยอดแรกจะเป็น 1,500 บาท กับอันนี้เป็น 1,000 บาทนะครับ ก็จ่ายจริงแน่นอนนะสำหรับเว็บนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ ได้จากคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ